นี่นะครับหกดอกวันนี้ตรงนี้เอ้เห็นอีกแล้ว ฮึบ นี่แทงเลยทำดอกสวยๆเลยพี่น้อง ดอกนึงครับพี่น้อง พอได้เก็บเล่นครับ ออกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด ปีสองห้าหกหกครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับพี่น้องเข้าป่าครับเขาคอกเขาอังคาร อำเภอนางรองบุรีรัมย์เหมือนเดิมครับวันนี้เรามาหาเห็ดน้ำหมอกกันครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องไปครับไปรับชมกันเลย เห็ดน้ำหมอกดอกแรกครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกหกครับ ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกหมาน นี่ตะกร้ายังว่างเปล่าอยู่เด้อพี่น้อง ไปครับเราจะไปหาต่อไปเลย โอเค เจอหมู่หนึ่งวันนี้ เจอหมู่หนึ่ง เห็ดน้ำหมอกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด ปีสองห้าหกหกครับ นี่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง เกิดก่อนเด้อพี่น้อง นี่ งัดเลยเรา เห็ดน้ำหมอกเห็ดน้ำหมอกพี่น้อง ปึ๊บ นี่ นี่ เห็ดน้ำหมอกเห็ดน้ำหมอก แล้วก็อันนี้ดอกสองดอกครับ นี่ งัดก่อน นี่ เห็ดน้ำหมอก โอเคตรงนี้ได้หกดอกนะครับแต่ตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไป พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง เจอห่างๆนะเห็ดน้ำหมอก ผมมาเข้าท้ายก็คือวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดนะ มาวันสุดท้ายวันนั้น เพราะเป็นไข้สองวันครับก็เลยไม่ได้มายี่สิบสี่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ไม่ได้มา นี่ครับอีกหนึ่งดอก โอเคพอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บเล่นไปอยู่ หาต่อครับ ตรงนี้หลายดอกอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาให้ดูเด้อ เริ่มแห้งแล้ว นี่ นะครับ ไปรวมกันกับตรงนี้ตรงนี้หลายดอกอยู่เด้อ เปิดก่อนเด้อ นี่ นะ งัดก่อนเด้อ ฮึบ ฮึบ นี่ ใช่ได้ ดอกแข็งอยู่ ดอกมันยังแข็งอยู่ครับเห็ดน้ำหมอกนี่ดอกมันจะแข็งเด้อพี่น้อง เห็ดมันดอกมันแข็งอยู่ครับ โอเคจับมารวมกันตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังอีกสองสามดอกอยู่ครับ นี่เอ๊บ นี่อันนี้ดอกหนึ่งกำลังออก นี่ดอกหนึ่ง นะ แล้วก็มาตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ อ่า โอเค ได้หกดอกนะครับมุมนี้ เห็นนะครับ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว โอเคครับ อืม สามสี่ดอกครับพี่น้องกำลังออกนี่ กำลังขึ้นมา โอเค กำลังออกกำลังขึ้น ดอกนี้วางก่อน ครับ วันนี้ผมเป็นหวัดนะ หยุดเป็นไข้ไปตั้งสองวัน โอเคสองดอก สามดอกครับ นี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกสามสี่ดอก ครับเดี๋ยวหันมุมกล้องใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บนึงเด้อ หันมุมกล้องใหม่ก่อนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่อาจจะอยู่ต่ำหน่อย มองไม่เห็นนี่ กำลังออก แล้วก็นี่ สามดอกมั้ง นี่ครับ แงะก่อนแงะก่อน แงะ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  ฮึบนี่อีกดอกหนึ่ง ฮึบมีแต่เห็ดตีนต่ำเด้อพี่น้อง นี่เห็ดน้ำหมอกช่วงนี้มีแต่เห็ดตีนต่ำเยอะเลย นะครับหาต่อเลยทั้งหมดหกดอกนะครับตรงนี้ นู่นอีกสามดอกอยู่นู่นโอเคนะครับ นี่สี่ดอกครับพี่น้อง สี่ดอกสี่ดอกมีแต่เห็ดสังยาวเห็ดตีนต่ำหลาย ไม่เอา สี่ดอกสี่ดอกแข็งอย่างเดียว นี่ดอกหนึ่ง ครับนี่ ครับ สี่ดอกครับตรงนี้ ครับ นี่ โอเคหาต่อไปเลยนะครับเฮา ตัดขากันเด้อพี่น้อง สามดอกครับดอกบานๆแล้วเนี่ย แทงก่อน เอาขึ้นมาไว้ก่อนเนาะ นี่หนึ่ง นี่ สอง นี่ ในหนึ่งดอกหนึ่ง ครับ สาม โอเคสามดอกครับพี่น้อง สวยๆเลยนี่อีกดอกหนึ่ง เป็นสี่ดอกครับ โอเคนะครับหาต่อเลย สี่ดอก ดอกครับพี่น้อง สี่ดอกสี่ดอกดอกกำลัง สวยๆเลยเดี๋ยวเอามารวมกับตรงนี้ก่อนเด้อ ตรงนี้สองดอกครับพี่น้องนี่กำลังเปิด เปิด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 โอเคเดี๋ยวไปเอาดอกนู้นก่อนเด้อ นี่ดอกนี้กำลังตุ่มตูมจุ่มจุ่มเลยสองอัน นี่นี่ สองอันกำลังตุ่มตูมเลย นี่ครับ เปิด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  นี่ งัดเลย นี่งัดเลยงัดเลยสองอัน สองดอกแล้วก็มางัดตรงนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง งัดตรงนี้อีกสองดอก โอเคตรงนี้เป็นห้าดอกนะครับนี่ ดอกไม่ไหม้เลยไปลุยต่อหาต่อไปเลย เห็ดจมูกงัวครับสามดอก จมูกงัว นี่ สามดอกสวยๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้หลบก่อน จะมองไม่เห็นดอกนี้ นี่ นี่ดอกหนึ่ง งัดเลยเรา ฮึบฮึบนี่ โอเคนะครับสามดอกเลย เห็นไหมพี่น้อง สวยเลยสามดอก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับหาต่อไปเลยเล่า สามดอกครับสวยๆเลยไป หน้ามอมหนึ่งดอกครับ นี่จะบานแล้วล่ะเริ่มเหี่ยวแล้วนะ ผมว่าน่าใช้ได้นะ นี่ เพราะเห็ดน้ำหมอกช่วงนี้จะเป็นเห็ดแข็งนะครับนี่ มันจะแข็งเลย โอเคนี่ยังใช้ได้ครับเนี่ย กินได้แข็งสวย โอเคนะครับหาอีก จมูกวัวอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับสวยๆเลยงัดก่อน นี่หนึ่งดอก งัดขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวงัดตรงนี้อีกดอกหนึ่งพี่น้องตรงนี้สวยๆเลยนี่ อึ๊บนี่กระเด็นเลย นี่ครับกำลังเป็นจะโบเลยพี่น้องสองดอก นี่กำลังเป็นจะโบเลย ตรงนี้ก็มีอีกดอกหนึ่ง นี่งัดงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นนี่ นี่ครับสามดอกอีกแล้วพี่น้อง โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยไปครับหาอีกก่อน เห็ดกอแดงดอกนี้พี่น้องมีความพยายามที่จะขึ้น งัดกันเด้อ ฮึบนี่ขึ้นอยู่กลางก้อนหินเลย สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ เห็นไหมกอแดง ดูซิมีอีกไหมเนินนี้ผมเคยหมาเนินนี้อยู่เด้อ หาต่อเลย ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เริ่มจะหายากๆหน่อยนะช่วงนี้เห็ดน้ำหมอก แต่ก็โอเคอยู่ ยังดียังได้เนาะ โอเคช่วงนี้เห็ดจะหวานนะครับพี่น้องเห็ดน้ำหมอกนี่ นะครับ เห็ดจมูกวัวแล้วครับพี่น้องสีสามดอกนี่ กำลังขึ้นเลย แทงเลยเรานี่หนึ่งดอกได้แล้ว นี่ครับดอกที่สองจมูกงูอีกแล้ว ฮึบ นี่แทงเลย เอ้ย ดอกที่สอง ดอกที่สามครับ ดินก็จะเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดครับ โอเค สามดอกครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย พาไล่เก็บไปครับ เห็นหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง เห็นน้ำหมอกวันนี้ เป็นเห็ดก่อแดงนะ พาอะไรเก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ นี่ ตรงนี้อีกงัดเอา เอ้ยอย่างัดเอางัดเอางัดเอา มีแต่ดอกแข็งๆครับพี่น้อง มีแต่ดอกแข็งๆนี่อีกตรงนู้นอีกโอ้ยหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวงัดดอกนี้ก่อนเด้อ อืม นี่ครับงัดมารวมกันไว้ เอามารวมไว้ก่อนเนาะ นี่ครับ โอ้ดูดอกนี้เก็บดอกนี้ก่อนพี่น้องโอ้ดอกนี้กำลังสวยเลย ดอกนี้กำลังงามเลย ครับดูสิดูสิ กำลังกินเลยดอกแข็งปึ๊กเลยเห็ดน้ำหมอก อ้าวนี่ห้าดอกละ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่กำลังผุดขึ้นจากหินเลย ครับโอ้มีแต่ดอกแข็งๆพี่น้องเลย นี่นะครับหกดอกวันนี้ตรงนี้เอ้เห็ดน้ำหมากเออไม่ใช่เห็ดก่อแดงนะครับพี่น้อง โอเคเราจะหาต่อไปกันเลย นี่ดอกสวยๆครับไปครับหาต่อเลยพี่น้อง งัดก้อนหินออกมาครับนี่ กำลังขึ้นตะมุตะมิสองสามดอก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่นี่นี่เดี๋ยวจะงัดให้ดู นี่กำลังตะมุตะมิเห็นไหม ตะมุตะมิอีก นี่เด้ตะมุตะมิ แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยใบไม้มันบังลืมมาใบไม้ออก นี่นี่นี่ตะมุตะมิอีกแล้ว นี่งัดขึ้นมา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  สามดอกครับตรงนี้โอเคนะครับอืมอืม อืม ไปหาต่อไปเลยสามดอกครับเห็ดน้ำหมอกนี่ครับเห็ดน้ำหมอกที่ได้วันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับโอ
โอ้แต่ก่อนแกไปทำงานน้องสนวนประจำบ้านติดกันแกบ้านแกก็อยู่ก็เที่ยวเขา
้ได้มาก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  ครับ
แกเขา
เห็ดน้ำหมอก
บ้านฉันนี่แหละ รู้จักกันมาตลอด
นี่ สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับพี่น้องนี่ครับเห็ดที่ได้ครับเห็ดน้ำหมอกครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องนี่ครับเห็ด
โอ้ นี่แหละว่าลูกมันเปิดเห็นอยู่เรื่อยก็โพดไป
ไปครับ
จักอยู่ไส